แต่พระ ที่เป็นอุปัชฌาย์ก็เหมือนกัน พระอุปัชฌาย์ เป็นอาจารย์สวดก็เหมือนกันพระที่นั่งหัตถบาทก็เหมือนกัน ผู้ที่จะบวช ให้กุลบุตรเนี่ยก็ต้องเป็นผู้มีศีลทรงศีลสมบูรณ์ ไม่ใช่ว่าเป็นพระเน่าใน อุปัชฌาย์เน่าใน สมัยเป็นพระน้อยพระหนุ่มทำตนให้ขาดจากการเป็นพระ เป็นอาบัติสังฆาปาราชิกมาแล้ว มาแล้วจะมาบวชพระ มาเป็นอุปัชฌาย์มานั่งอุปัชฌาย์บวชพระ อันนั้นก็ไม่ถูกเหมือนกันนะลูกหลานนะ พระเณรนะทุกองค์นะอันนี้ก็กล่าวย้ำกัน ถ้าหากว่าตัวเองรู้แก่ใจตนเองว่าเป็นพระที่ไม่บริสุทธิ์ในศีล มันเสียหายมาแล้วนะก็รู้แก่ใจทุกคนรู้แก่ใจว่าตัวเอง เป็นอาบัติที่เลวทรามต่ำช้าขาดจากการเป็นพระ แล้วเขาเข้ามาแล้วเป็นนั่งมานั่ง พอมีอายุขึ้นผาเขาไม่รู้ รู้อยู่แต่ไม่เอาจับผิดไม่ได้ ไม่เห็นตีนถือมือจับ แต่ทีนี้เขามาเป็นอุปัชฌาย์ต่อไปเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ในเมื่อบวชเป็นพระ <coughs> ในเมื่อบวชพระ บวชพระบวชเณรท่านว่าไม่เป็นพระนะ องค์ที่ท่านบวชให้เพราะท่านตัวของท่านไม่เป็นพระ ขาดจากการเป็นพระท่านเป็นโยมอยู่แล้วจะมาบวชพระไม่ได้ผิด นี่แหละ บางท่านบางคนก็รู้ว่าตัวเองบวช กับพระอุปัชฌาย์ที่ไม่ได้เป็นพระ ขาดจากการเป็นพระมาแล้วพอสืบสอบได้ จากนั้นไปยติใหม่ ไปบวชใหม่ก็ได้ยินมาหลายหลายท่านหลายคนอีกเหมือนกัน เพราะเหตุไรเพราะว่า พระอุปัชฌาย์ขาดจากการเป็นพระ แต่มานั่งอุปัชฌาย์ คล้ายๆกับว่า ไม่มีใครรู้แต่พอมารู้ทีหลังสืบประวัติได้ ขาดจากการเป็นพระมาแล้วท่านองค์นี้ นี่แหละ ผู้ที่จะเป็นอุปัชฌาย์ก็ต้องรู้จักประมาณตนเหมือนกันต้องรู้จัก ว่าตัวเอง เป็นยังไง ไม่มีใครรู้ถึงจะไม่มีใครรู้ก็เถอะ ตัวเองอย่าไปทำบาปกรรมไว้ในพระพุทธศาสนา อย่าไปสร้างบาปกรรมไว้ในพุทธศาสนาบาปกรรมตัวเองทำก็หนักพอแรงอยู่แล้ว และจะมาทำกรรมชั่วอีกบวชพระบวชเณรอีก สร้างบาปสร้างกรรมบวชเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นพระอีกเพราะตัวเองไม่เป็นพระ ผลที่สุดก็นั่นแหละพุทธศาสนาเนี่ย ร่อยหลอมัวหมองไปเรื่อยคละเคล้ากันไปด้วยความไม่รู้ เพราะความไม่รู้ เพราะความชั่วของคน ของพุทธศาสนิกชน ของพุทธบริษัท สมกับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ว่า ผู้ที่จะทำร้ายพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ใครไม่ใช่อื่นไกลไม่ใช่ใครอื่น พุทธบริษัทสีนี่แลจะเป็นผู้ทำร้ายพระพุทธศาสนา คือสรุปแล้วก็คือพระ ที่เรานับถือพุทธศาสนาเนี่ยเชื่อถือในพุทธศาสนา แต่ทำตนไม่ดีทำตนเป็นคนพระที่ไม่ดีเป็นพระที่เลวเป็นพระที่ชั่วเป็นพระที่ทำตนเองขาดจากการเป็นพระ แล้วก็ทำตนให้เป็นพระ จากนั้นก็มาบวชพระ บวชเณรทำสังฆกรรม อันนี้ก็คือ เสียหายอย่างมาก แต่ก็ไม่ค่อยมีใครพูดในเรื่องนี้นะ แต่หลวงพ่อพูดให้ฟัง พูดให้ใครฟังพูดให้พุทธบริษัทสี่ของพระพุทธเจ้านี่แหละฟัง พุทธบริษัทสี่ของพระพุทธเจ้าคือใครภิกษุ สามเณร อุบาสกคือโยมผู้ชายอุบาสิกาคือโยมผู้หญิง เนี่ยแหละพุทธบริษัทสี่ ผู้ที่ทำให้ศาสนาเสื่อมหรือศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปภายภาคหน้า พุทธในพุทธบริษัทสี่นี่แหละ นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ทำให้เสื่อมก็ได้ทำให้เจริญก็ได้ในพุทธบริษัท เพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะ ที่เข้ามาอยู่ในวงการให้ถูกเข้ามาวงใน ผู้ที่จะเป็นอุปัชฌายะก็ต้องมองตนเองซะก่อนว่า เราเป็นพระอย่างไร บริสุทธิ์ไหม ไม่ใช่ว่าใครไม่รู้ แต่มันรู้ผ่านไปแล้ว แต่มันขาดไปแล้วขาดจากการเป็นพระไปแล้ว และยังดันทุลังจะมานั่งเป็นอุปัชฌาย์ ทำให้เสียหายอย่างมากสร้างบาปสร้างกรรมสร้างอเวจีมหานรกใส่ตนเองอีกนานเท่านั้น จะตกนรกหลุมไหนก็ไม่ทราบเลยเพราะอะไรเพราะ ตัวเอง เห็นแก่ลาภเห็นแก่ยศแต่ตัวเองทำกรรมชั่วเสียหาย สิ่งเหล่านี้ให้พระ อุปัชฌาย์ทั้งหลายพระอาจารย์ทั้งหลายให้สำเนียกสำนึกตนเองไว้ให้ดีก็แล้วกันนะ อันนี้หลวงพ่อเล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆในพระวินัยเพราะหลวงพ่อเคยเจอเคยเห็นเคยพบมาหลายองค์ รุ่นน้องของหลวงพ่อ พอทราบข่าวว่าอุปัชฌาย์ไม่มั่นใจในอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์เนี่ยดูเป็น ขาดจากการเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นก็แล้วไปบวชยติใหม่ บางทีหลายพรรษาอีกต่างหาก5 6 7 พรรษา10 พรรษาไปยติใหม่ไปบวชใหม่ มัดไปบวชมันก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะ ต้องนับหนึ่งใหม่ เพราะอะไรเพราะไม่มั่นใจในพระอุปัชฌาย์ นี่แหละสิ่งเหล่านี้แล้วก็ หลวงพ่อจะเตือนใครล่ะ จะเตือนนาคผู้ที่เขามาบวชก็ใช่เรื่อง ก็ต้องเตือนอุปัชฌาย์ใช่ไหมล่ะเตือนอุปัชฌาย์เตือนอาจารย์ หรือเตือนผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่รู้เรื่องต่างๆผู้ที่รู้นะ แล้วนะทำไม ไม่เตือนทำไมไม่บอกไม่กล่าวกัน ไม่ทำไมไม่ยับยั้งกันจะทำให้ทำไมเหยียบย่ำทำลายพระพุทธศาสนา ให้ เสียหายมัวหมองไปเรื่อย มันไม่น่าจะถูก อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานได้ฟัง เป็นแนวศึกษานะลูกหลานนะหลวงพ่อไม่ได้ดูถูก เหยียดหยามพระองค์ใดองค์หนึ่งคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หลวงพ่อเหยียดหยามกิเลส ราคะ โทสะโมหะ กิเลสโลภโกรธหลงทำตนไม่ดีไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย แล้วจะมาเห็นแก่ลาภเห็นแก่ยศ เห็นแก่คนยกย่องสรรเสริญแล้วมาทำตน เป็นคนดีในพุทธศาสนาทั้งที่ตัวเอง เป็นพระที่เน่าในเฟะไปด้วยกิเลสราคะโทสะ มีแต่เปลือกนอกสนหุ้มเอาไว้ศีรษะโล้นกับผ้าเหลือง แต่ในความประพฤติที่ผ่านมานะเละตุ่มเปะไปหมดเน่า สมณะแกลบสมณะเน่าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้อย่างนั้นนะลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่าเก่าๆเมื่อมาพูดในเรื่องนาค ควรจะบวชยังไงควรจะปฏิบัติตนอย่างไร แต่นี้ก็มาพูดถึงอุปัชฌาย์อาจารย์พระสงฆ์ที่ไปนั่ง เป็นกรรมการเป็นประธานเป็นกรรมการ ที่จะรับนาค ที่จะรับพระใหม่เข้ามาบวชมันก็ต้องเป็นผู้มีศีลเหมือนกันนะลูกหลานนะ บางทีหลวงปู่ตื้อท่านก็เคยพูดเคยเล่ากับหลวงปู่จาม หลวงพ่อก็ได้ยิน ท่านก็บอกว่านี่นะ บางทีท่าน องค์ไหนนี่ อยู่ในเมืองไทยทะเลถลายถลำถลก อยู่เมืองไทยไม่ได้ หนีไปต่างประเทศ ปอก็ไปเป็นใหญ่ในต่างประเทศทั้งที่รู้ว่าไปจากเมืองไทยนี่ก็เหลวแหลกเหลวแหลกพอแรง ทำให้ตนไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นพระที่ไม่ดีพูดง่ายๆ ก็เลยหนีไปต่างประเทศ ครูบาอาจารย์ท่านหลวงปู่ตื้อก็ท่านเล่าให้หลวงปู่จามฟังท่านบอกว่า เอาไข่เน่าไปให้ฝรั่งฟัก หลวงพ่อเป็นเณรน้อยหลวงพ่อได้ยิน ศัพท์นี้เป็นศัพท์แปลกๆว่า มันจะฟักได้ยังไงเพราะไข่เน่าใช่ไหมล่ะ ไข่เอาไข่เน่าไปให้ฝรั่งฟักนะ หลวงปู่ตื้อว่าไม่ใช่ศัพท์หลวงพ่อว่านะ หลวงปู่ตื้อเป็นคนว่าแต่กันหลวงปู่จามมาละมาว่าให้หลวงพ่อฟังอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อได้ยินอย่างนั้นนำอย่างนั้นมาจริงๆหลวงพ่อได้ยินอย่างนั้นมาจริงๆแต่หลวงพ่อไม่สาบทสาบานดอก สาพระในสาบทสาบานไม่ได้นะผิดปรับอาบัติทุกกฎนะลูกหลานนะ ถ้าภิกษุเอ้าข้าพเจ้าไม่พูดความจริงอย่างนั้นอ่ะ ข้าพเจ้าให้ตกนรกหมกไหมผี พาหากิน ฟ้าผ่านะ ถ้าสาบทสาบานอย่างนั้นไม่ได้ปรับอาบัติทุกกฎ ศีลและวินัย ศีลและวินัยเป็นเครื่องประกันของพระแต่ละองค์ แต่จะพูดออกไป ต้องศีลและวินัยเป็นเครื่องประกัน ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไม่โกหก ไม่พกลมได้ยินมาอย่างนี้พูดอย่างนี้ ได้ยินมาอย่างนี้ ศีลและวินัยนั่นแหละจะเป็นเครื่องประกันตัวเอง นี่แหละ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ถ้าพูดออกไปพระ